ค่ะก็ขอสวัสดีชาวราศีมิถุนนะคะสำหรับ ดวงราย ไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่นะคะ อาจจะมาช้าหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ไตรมาสแรกของชาวราศีมิถุนนะคะ ก็ปอได้สุ่มหยิบไพ่นะคะ ขึ้นมา สิบ ใบนะคะ ก็จะมีไพ่ The Hangman นะคะ อันนี้ตัวตนของคุณนะคะ แล้วก็มีไพ่ Knight of Pentacles นะคะ ต่อมาจะเป็นไพ่ Page of Cups นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ King of Cups นะคะ King of Cups แล้วก็ มีไพ่ห้าดาบนะคะ มี Page of Wands นะคะ แล้วก็มี Strength นะคะ มี The Star นะคะ แล้วก็มีไพ่ การเฉลิมฉลองไพ่สามถ้วยนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลย ไพ่บทสรุปของคุณได้แปดเหรียญนะคะ โอเค เรามากล่าวถึงเรื่องของ การงานกันเลยนะคะ การงานของชาวราศีมิถุนนะคะ ปอมองว่าตอนนี้ คุณกำลัง ครุ่นคิดอะไรสักอย่างหนึ่งกำลัง ปวดหัวกับเรื่องอะไรบางอย่าง อาจจะไม่ใช่เรื่องงานก็ได้นะคะ มันขึ้นที่ไพ่ตำแหน่งตัวตนของคุณ คุณได้ The Hangman นะคะ The Hangman ในที่นี้ก็คือ อคุณ ใช้ความคิดกับบางสิ่งบางอย่างที่คิดไม่ตก เหมือนกำลัง ใช้สมองอย่างหนัก นะคะ คิดวนไปเวียนมาอยู่นะคะ ว่าจะเอายังไงดีกับสถานการณ์นี้นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นสถานการณ์ด้านการงานการเงินหรือความรักก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ตัวอื่นๆกันประกอบนะคะ สภาพแวดล้อมผู้คนรอบข้างนะคะ คุณได้ไพ่ King of Pentacles นะคะ อันนี้เป็นไพ่ของคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ไพ่ของนักธุรกิจนะคะ การเงินการธนาคารนะคะ คุณอาจจะมี งานที่เกี่ยวกับด้านการเงินการธนาคารหรือ งานที่เกี่ยวกับธุรกิจ ต่างๆที่ทำเงินได้ เป็นอย่างมากนะคะ อันนี้ก็เป็นไพ่ที่ดีไพ่ไพ่หนึ่งเลยนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นคนที่มีความประหยัดอดออม เป็นคนที่มีความตั้งใจในการเก็บหอมรอมริบ หรือเป็นคนตั้งใจในการทำเงินนะคะ มีความตั้งใจเป็นอย่างสูงมุ่งมั่น แล้วก็ประสบผลสำเร็จในด้านการเงินด้วยนะคะ ต่อมามาดูไพ่ Page of Cups นะคะ ตรงนี้คุณ มุ่งหวังตั้งใจที่จะ ให้ เกิดสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ หรือเป็นไพ่ที่ มีเรื่องของการริเริ่มที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะมีโครงการที่จะ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆใน เกี่ยวกับการงานของคุณ หรือว่าอาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามานะคะ หรืออาจจะมีรายได้เสริมงานเสริมเข้ามาใน ในหัวของคุณก็ได้นะคะ ซึ่งตอบโจทย์กับไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ตัวตนของคุณที่คุณกำลังใช้ความคิด คุณอาจจะคิดอยู่ว่า สิ่งที่คุณคิดหรือสิ่งที่คุณกำลังอยากจะทำอยู่เนี่ย มันจะประสบผลหรือสำเร็จหรือไม่ประมาณนี้นะคะ มันก็เลยทำให้คุณต้อง ใช้ ความคิดนานไปนิดนึงนะคะ หรือ ใช้หัวสักหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไป มาดูไพ่ตรงนี้นะคะ อันนี้มันจะบอกบ่งบอกถึงตัวตนนะคะของคุณที่ บ่งบอกถึงความเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ ก็ อยากจะแนะนำให้ให้ลดลดลงบ้างนะคะ อาจจะมีความผิดพลาดในด้านนี้ บางทีเราเชื่อมั่นในตัวเองสูงเกินไป ไม่ปรึกษาใครเลย ก็อาจจะทำให้พลาดบางสิ่งบางอย่างไปได้นะคะ ก็แนะนำว่าให้ให้ลดลด ตรงนี้ลงบ้างนะคะ แล้วก็ อาจจะ หาที่ปรึกษา ข้างๆกายนะคะ อาจจะเป็น คนในครอบครัว อาจจะเป็นแฟน อาจจะเป็น ผู้ใหญ่ในที่ทำงาน หรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะ King of Cups นะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึง คุณเป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีนะคะ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ เรื่องของคนอื่นนี่คุณช่วยแก้ปัญหาได้หมด แต่ว่าพอมาถึงเรื่องของตัวเองกลับคิดไม่ตกนะคะ ซึ่งประกอบกันกับไพ่ The Hangman นะคะ ตรงนี้ก็อาจจะทำให้คุณ ต้อง อันนี้ต้องหันกลับมาคิดเรื่องของตัวเองและณวินาทีนี้นะคะ ก็คือในไตรมาสแรกนะคะ คุณต้องกลับมาหวนคิดเรื่องตัวเอง แก้ปัญหาในเรื่องของตัวเองนะคะ ตอนนี้สถานการณ์ของคุณคือไม่ควรไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่น นะคะ เอาเรื่องของชาวบ้านเอาไปไว้ เอา เอาไว้ทีหลังก่อนนะคะ ให้คิดเรื่องตัวเองก่อนนะคะ Page of Wands นะคะ ในอนาคตคุณ ยังจะมีสิ่งที่ ริเริ่มนะคะ มันจะมีสิ่งที่ เจริญงอกงามเข้ามานะคะในชีวิตของคุณนะคะ สังเกตเห็นได้ว่าเด็กคนนี้กำลัง มองดูยอดไม้เท้าที่กำลังแตกยอดใหม่ๆนะคะ ก็คือการงานมีการเจริญเติบโตขึ้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะกำลังคิด ทำสิ่งใดนะคะ การงานของคุณที่คุณห้อยหัวคิดไปคิดมานะคะ อมองว่าคุณจะ ได้ไปศึกษาเล่าเรียน หรือไปหาสิ่งที่ เพิ่มเติมเข้ามานะคะ อาจจะเป็นอาชีพเสริมรายได้เสริมอะไรตรงนี้ แล้วมันทำให้ธุรกิจมันไปได้ดีนะคะ สามารถทำ ทำเงินเป็นกอบเป็นกำได้ แล้วก็สามารถที่จะขยายธุรกิจของคุณได้นะคะ ต่อไป มาดูที่ ตัวตนในการแก้ปัญหาของคุณ ปอมองว่าคุณ มีความสามารถในการควบคุมสถานการณ์ได้นะคะ มีภาวะผู้นำสูงนะคะ แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปห้อยหัวคิดให้มากนะคะ ก็ ยังไงคุณก็จัดการกับมันได้อยู่แล้วนะคะ ไพ่ขึ้นมาแบบนี้คืออสบายหายห่วงนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นด้วย นิสัยของคุณนะคะที่ เป็นคนที่ค่อนข้างละเอียดอ่อน แล้วก็เป็นคนที่ ค่อนข้าง มีความคิดนะคะเป็นของตัวเองและมั่นใจในตัวเองด้วยนะคะ ก็เลย ค่อนข้างใช้ความคิดอยู่กับตัวเองอยู่คนเดียวนานไปหน่อยนะคะ แล้วก็อาจจะคิดนานไปหน่อยเพราะว่ากลัวความผิดพลาดนะคะ ต่อไป ตรงนี้จะเป็น คนรอบข้างหรือ เพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนรอบข้างของคุณนะคะ เขา ขึ้นไพ่เดอะสตาร์นั่นแปลว่าเขาพร้อมจะช่วยเหลือของคุณ พร้อมจะช่วยเหลือคุณนะคะ ถ้าสมมุติคุณ ขาดเหลืออะไร หรือว่าคุณต้องการความช่วยเหลือสามารถที่จะไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆของคุณได้นะคะ ต่อไปสิ่งที่คุณมุ่งหวังตั้งใจนะคะ คุณต้องการที่จะ ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือความรักนะคะ แต่ตอนนี้ปอมองว่าคุณมุ่งในเรื่องของการการงานการเงินมากกว่านะคะ เพราะไพ่ส่วนใหญ่จะไพ่เป็นเป็นไพ่ของการงานการเงินนะคะ คุณมุ่งหวังที่จะประสบผลผลสำเร็จนะคะ แล้วก็ ต้องการที่จะได้รับชัยชนะในสิ่งที่คุณคิดอยู่นะคะ และบทสรุปของไพ่ของคุณนะคะ ปอมองว่าคุณจะสามารถ ทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำนะคะ อาจจะจากรายได้เสริมที่คุณคิดที่จะทำ นะคะ หรือสิ่งใหม่ๆที่คุณกำลังที่ กำลังทำอยู่นะคะมันจะทำให้คุณสามารถสร้างรายได้ อย่างมั่นคงได้ในอนาคตนะคะ โอเคสำหรับไพ่ของชาวราศีมิถุนนะคะโดยทั่วไป ปอมองว่าเป็นไพ่ที่ ดีระดับหนึ่งนะคะอาจจะไม่ได้อาจจะไม่ดีที่สุดแต่ว่าก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีแล้วก็ประสบผลสำเร็จนะคะซึ่งจะดูได้จาก คุณสามารถควบคุมสถานการณ์ได้เพื่อนอ รอบข้างคุณช่วยเหลือคุณดีนะคะแล้วก็ ไพ่เฉลิมฉลองขึ้นมา อันนี้คือในความคิดของคุณนะคะและสุดท้ายคุณก็ยังสามารถที่จะสร้างความมั่นคงทางการเงินได้นะคะตรงนี้ไพ่ความเจริญงอกงาม ไพ่ การเงินที่ดีนะคะ ก็ขึ้นมานะคะเพียงแต่ เตือนคุณนิดหน่อยเพียงเรื่องของความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะอยากจะให้คุณลดลดลงบ้างแล้วก็ ลองปรึกษาหารือกับคนอื่นบ้างนะคะอย่าคิดคนเดียวเพราะถ้าคุณคิดคนเดียวเมื่อไหร่นะคะ ตรงนี้มันก็คุณก็จะห้อยหัวคิดไปคิดมาคิดไปคิดมาอย่างนี้แหละค่ะเพราะฉะนั้น มีใครที่อยู่รอบข้างที่คุณพอจะปรึกษาได้ที่คุณไว้ใจก็ บางครั้งก็ปรึกษาเขาบ้างก็ดีนะคะเผื่อจะได้ทาง ทางเลือกใหม่ๆนะคะหรือว่าเผื่อจะได้ข้อคิดดีๆนะคะ เป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะทำให้คุณประสบผลสำเร็จมาถึงขั้น ใบสรุปของไพ่นะคะก็คือความมั่นคงทางการเงินนะคะ โอเค สำหรับ ชาวราศีมิถุนนะคะก็ อาจจะ เร็วไปนิดนึงนะคะเมื่อกี้ปอพูดครบไหมเนาะเดี๋ยวนะขอทวนไพ่อีกนิดนึงนะคะ การงาน มีสิ่งที่เริ่มเข้ามาใหม่เนาะ ดูจากไพ่ตรงนี้นะคะ การเงิน แน่นอนว่าบทสรุปทางการเงินคุณ ดีมากนะคะคุณจะสร้างความมั่นคงทางการเงินได้นะคะแล้วก็คนรอบข้างเข้ามาช่วยด้านการเงินของคุณนะคะ อืม การงานการเงินส่วนความรัก ในตรงนี้ไพ่ไม่ได้ไม่ได้บ่งบอกอะไรชัดเจนนะคะแสดงว่าในช่วงนี้คุณก็ ในความรักของคุณก็คงจะเป็นไปแบบ เรื่อยๆนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะหรือไม่ได้มีอะไรเด่นชัดนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ในหัวของคุณคือคิดเรื่องการงานการเงินเป็นหลักนะคะซึ่งโดยสรุปแล้ว ในไพ่บ่งบอกว่าคุณสามารถประสบผลสำเร็จทางด้านการเงินสร้างความมั่นคงทางด้านการเงินได้นะคะ โอเค ปอก็ขอให้ชาวราศีมิถุนนะคะ มีความสุขนะคะตลอดปีใหม่นี้แล้วก็ตลอดไปนะคะมีสุขภาพร่างกาย สมบูรณ์แข็งแรงนะคะแล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ให้ปอด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ